เสียใจกล้วยเป็นเสียใจ แต่เราก็ไม่รู้ว่ากล้วยนี่มันมีธาตุอาหารแบบไหน เพราะ คนก็กินได้ไก่ก็กินได้หมูก็กินได้เพราะกินแล้วมันอ้วน เราก็เลยเอามาทำอาหารให้วัว ต้องผ่าเพราะว่าเครื่องมันเล็ก แล้วนะครับ นี่ เราก็จะมาดูเครื่อง สี เป็นเครื่องที่คิดค้นขึ้นเองนะครับ
วันนี้พี่ทำเองเหรอ
ใช่ทำเอง
เปิดเปิดโชว์ใบมีด
อืม
เฮ้ยโชว์ไม่ได้ใบมีด
เห็นเห็นตาแกโชว์แล้ว
นี่ อันนี้จะใช้เครื่องช่วยครับเป็นเครื่องคูโบต้า
คูโบต้าคูโบต้า เครื่องทำคูโบต้า
อืม
นะครับ เริ่มแล้ว เป็นเครื่องช่วยทุ่นแรงครับ ประสิทธิภาพอาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ก็โอเคใช้ได้ เพราะบ้านเรามีกล้วยเยอะแล้ว เราขึ้นครับ ก็เป็นชิ้นละเอียดนะ ครับ เราชอบมากเลย ครับ แค่นี้ก็ เสร็จแล้วนะครับ
ปกติต้องใช้ไฟไหม
ฮะ
ถ้ามันต้องเสียบไฟได้ไหม
ถ้าใช้ไฟก็ได้แต่ถ้าเราใช้ไดแต่มันก็ ทุนเยอะ
อ๋อ
ไดตัวหนึ่งก็ประมาณสัก สี่พันห้าพัน
อ๋อ
นี้เสร็จปุ๊บ เป็นการหมักให้กินสดๆนะครับ
อืม
ทำให้กินสดๆเลย เราจะให้กินวันละมื้อครับ ไม่ให้กินเยอะ
อืม หอมจังอะ
นะ
หอม
หอม มันก็จะมีสูตรเหมือนกันนะครับ
เอ๊ะกล้วยนี่รู้สึกว่าถ่ายพยาธิด้วยหรือเปล่า
ใช่ช่วยท้องอืด
ใส่เกลือ
เราก็จะใช้เกลือครับ
ใส่เกลือนิดนึง
เกลือนิดนึง
ให้มีรสชาติ เหมือนการปรุงอาหาร
เหมือนการปรุงอาหารนะครับ
แต่เราจะไม่ใส่ผงชูรส
ครั้งที่เรา
เพราะมันไม่ดี
เตรียมไว้นะครับ ก็จะ ผสมลำหยาบ
ใส่ลำหยาบ
เพื่อเพิ่มคุณค่าให้กับต้นกล้วยนะครับเพราะว่าเรา ไม่รู้ว่าต้นกล้วยมันมีโปรตีนอะไรหรือเปล่าแต่มันก็เป็นสรรพคุณที่
เพิ่มคุณค่า เพิ่มคุณค่าอาหาร
เพิ่มคุณค่าทางอาหารให้วัว
อืม
เพิ่มให้ต้นกล้วย
เพิ่มคุณค่าต้นกล้วย
เราจะใช้ลำสองสูตร
การทำอาหารให้วัว
ใส่ลำนิดหน่อย
แล้วเราก็จะ
ให้กินวันละหนึ่งมื้อ
ส่วนมากเราจะให้กินตอนเย็นนะครับตอนเย็น
ให้กินตอนเย็น
เฉลี่ยแล้วก็
หรือแล้วแต่สะดวกเนาะ
ครับ การใส่ลำก็ขึ้นอยู่กับความต้องการของผู้เลี้ยง ว่าต้องการมากน้อยเพียงใด จากนั้นเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ
แล้วก็
ไม่มีสูตรเฉพาะเลยนะ
อันนี้เป็นการคิดค้นเองครับ เพราะดูจากการเลี้ยงหมูครับหมูนี่กินกินแล้วมันอ้วน เราก็ว่าต้อง เอามา ให้วัวกินบ้าง วัวชอบครับวัวชอบ สังเกตดูได้ครับสังเกตดูได้ได้กินแล้วยืนเลย
มันมัน มันจะรอกิน
อย่างนี้เลยครับ
ยืนรอ
ยืนรอเลย
วัวตัวนี้ก็อยากกิน เรียกซื้อมา
ยังไม่หมดครับยังมี
ตอนเย็นเลิกงานมาก็ต้องรีบมาทำอาหารให้วัว
อืม
โอ้ย เพราะว่าพ่อแกจะไม่สนใจหรอกพวกเสริม แกแกจะหาเอาแต่หญ้าอย่างเดียวเลย หาเอาตามบ้านนะอยู่ในบ้านก็มีวันนี้ยายตัดไปต้นหนึ่ง
เอาแล้วนะครับ อันนี้คือ กากน้ำตาลนะครับ
กากน้ำตาลผสมน้ำ
สมน้ำนิดนึงครับเพื่อ
เพื่ออะไรพี่
ให้มัน ลดง่ายครับ ประหยัด เห็นไหมครับ
เหมือนปรุงรสเลยอะใส่ซอสใส่ซีอิ๊ว
ปรุงรสเลย หอมครับ สังเกตเลยเนี่ยยืนมองแล้วครับนี่ยืนมองแล้วได้กินแล้วหอมแล้วครับเนี่ย
กินเหมือนซอสเลยเนาะ
อืมเหมือนใส่ซอส
ถ้าผสมน้ำนะ
สมน้ำนิดนึง อันนี้น้ำจะเยอะไปนิดนึงครับแต่ก็ไม่เป็นไร หอม คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ
ไม่มองมองเรียกด้วย มันเรียกดิ
เสร็จแล้ว
หิวละหิวละ
เราก็จะ
ใจเย็นใจเย็น
ตัดเลยครับ
ไปเทแล้วก็ไปถ่ายตอนมันกินเลย
ใจเย็นใจเย็น
กินกินพ่อด้วย
สังเกตสังเกตนะครับ ชอบมากครับ
กล้วยอยู่ไหนไม่ได้ทุกวัน
นะ
เสริมจากหญ้า มันเป็นยาด้วยนะครับ
ยาอะไรยาถ่ายพยาธินี่
ถ่ายพยาธิท้องเสียครับ
อืมให้กินเยอะไม่ได้
ก็ไม่ก็กินเยอะได้ครับ ไม่เกี่ยว
แต่เราหากล้วยไม่ได้
หากล้วยไม่ได้
สังเกตวัวคอกนี้ง่ายๆครับ ผิวจะมันครับขนแบบสวยงามนะครับ
เออผิวมัน ใครมาเห็นก็บอก
ชอบกล้องอีกต่างหาก
วัวเหลี่ยม
อืม อืม ได้กลิ่นกากน้ำตาลด้วย
นะครับแย่งกันกินสี่ตัวเลยเบียร์
อืม อืม ตกใจ อืม
อย่ามายุ่งกับผมครับผมกำลังกินอร่อยครับช่วงนี้ อย่ากวนนะครับช่วงนี้
นี่คือหนึ่ง
ถ่ายกับเขากับคนที่อืม ห้าสามห้าสาม
หนูชอบชอบเลย
อันนี้เจ๊ฝนเจ้าของฟาร์ม
หลังจากว่างว่างจากงานประจำนะครับ
ตอนนี้รวยมาก สวยและรวยมาก
รวย รวยอะไรคะ